ก็จะให้การสนับสนุนแล้วก็ทุกหน่วยงานก็ให้การสนับสนุน
จะเป็นภาระนะคุณแจ๋มนะครับฉะนั้นจังหวัดสระบุรีเนี่ยไม่น้อยเสร็จแล้วนะครับผู้จัดการศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์ทดแทนสระบุรีก็ให้แจ้งกันมา ขอให้แจ้งเจ้าที่รายงานที่ท่านแจ้งมา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเดินมา
เจอขยับนิดนึงครับ
ไปหลังเลยครับไปหลัง
ที่ ประกอบไปด้วยคณะกรรมการบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทนองค์กรสตรีต่างๆนะครับและมี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและกระทรวงการคลัง คณะที่เคารพอย่างยิ่งครับ ผมนายถาวร ทวีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ขอฝากและตัวรับมาพี่น้อง จังหวัดสระบุรี และท่านผู้แทนในนามพวกเราให้มาเยี่ยมที่ศูนย์โอท็อปที่สระบุรี และท่านกำลังอยู่ในขณะนี้ จังหวัดสระบุรีภาคภูมิการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องการศึกษาความในเรื่องของการทำเกษตรท้องถิ่น ในนามของพี่น้องชาวสระบุรีทุกคนนะครับวันนี้ได้กราบขอบคุณท่าน
2553 นะคะ ในระยะแรกๆนะคะที่เราเปิดดำเนินการนะคะเราได้งบประมาณสนับสนุนทางการ
ที่
เหล่านี้นะคะ ตั้งแต่เปิดศูนย์มาประมาณ 8-9 เดือนขาดทุนทุกเดือนนะคะพอหลังจากที่ขาดทุน
เดี๋ยวออกมา
สวัสดีค่ะ นี่อันดับแรกค่ะนมข้าวยาสูบ ไม่มีน้ำตาล
ขอบคุณครับขอบคุณ
จ้ะ present เป็นลูกข้าว
ท่านนายกครับ
เจอกันนะ ทุกวันค่ะทุกวันแล้วก็ถ้าเกิดเรามีส่งในกรุงเทพเนี่ยค่ะเราก็จะมีถังแช่แต่เราไม่ได้ส่งในกระต๊อกไว้ก่อนกระจายให้ ระบบการขนส่งใช่ไหมคะ ระบบส่งค่าขนส่งถ้าเราส่งเดี่ยวจะสูงทำให้คุ้มค่าการส่งนายกอร่อยมากค่ะทีนี้ค่ะน้ำพริก ใช่ค่ะน้ำพริกเผากุ้งเผาปลาย่างตาแดงตาแดงแมงดาปลาร้าสับอร่อยทุกรสเลยค่ะ ทำที่นี่เลยค่ะใช่ค่ะ อร่อยมากค่ะที่นี่
ยกนิ้วด้วยค่ะอร่อยไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะ30ค่ะ ขนมมันถือดูดีค่ะเชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้หินอ่อนพันธุ์ อันนี้ค่ะอันนี้กลุ่มเดียวกันนะคะอันนี้จะใช้นวดเท้า อันนี้คนมา
ประตูแคบนะครับ
ค่ะเด็กๆที่นี่จะมาเรียนที่นี่ทุกวันพุธค่ะเรียนภูมิปัญญาท้องถิ่น
วงไพรค่ะในนามคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสระบุรีขอรายงานผลการดำเนินการ เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เสียงหน่อยเอาขอเสียงแม่บ้านอำเภอเฉลิมพระเกียรติหน่อย เอาขอพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านกำนันอำเภอเฉลิมพระเกียรติหน่อยครับ
การทำไร่ทำนา และได้เห็นว่ามีอาชีพจากการขุดไม้ล้อมที่ดีกว่าจึงหันมาประกอบอาชีพการทำไม้ขุดล้อมกันมากขึ้นนะครับจากปัจจุบัน ชาวตำบลชมก็ทำกันแทบทุกครัวเรือน มีเกษตรกรมีรายได้มีงานทำมากขึ้นซึ่งก็ลดปัญหาการว่างงานของชาวบ้านในตำบลชมไปด้วยครับ ครับจาก ชาวบ้านในของเขตตำบลชม
คือตอนนี้ผมขยาย4เลนเนี่ยมีถนนไม้ของแสนต้นน้องๆออก เชี่ยวชาญครับ โอ้ยแพงเพชร แสนต้นเลย ถ้าอย่างเงี้ยจะได้ไม่โดนสิ่งแวดล้อม
เฉลิมพระเกียรติอำเภอวิหารแดงม่วงตลอดจนคณะกรรมการศูนย์อสมเขตจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการพัฒนาสตรี บทบาทพัฒนาสตรีจังหวัดสระบุรีนะครับในวันนี้นะครับได้ให้การต้อนรับผมที่ผมจะไม่ ที่ผมไม่อยู่นะครับที่สุดที่สุดนะในประเทศไทย แค่ผ้าเช็ดนะฮะไม่มีน้ำล้าง ครับก็เป็น หรือว่าความโชคดีของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้ท่าน ยิ้มด้วยความภูมิใจ แต่ท่านสวยมากนะฮะนะครับ
วันนี้นั้นท่าน นายกนะครับมา
เลยนะฮะด้วยความรักด้วยความปลื้มเลยนะครับยกให้เลยฮะท่านครับนะท่านครับและท่านนายกนะครับยกให้เลยนะไม่ได้ นายกพบกับพวกเราด้วยความอิ่มเอมนะฮะและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับนะฮะ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับต้องขอกราบขอบคุณนะ
ปรากฏว่าพอหลังจากดำเนินการแล้วมีการปรับปรุงสูตรแล้วจากยอดขายวันละแสนหน่อยๆขึ้นมาเป็น2นี่เลยค่ะท่าน
อยู่ทางด้านล่างนะครับ ทุกท่านเลยต้องขอกราบขอบคุณไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับผู้ช่วย